อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดไพ่ตกนะคะไพ่ตกร้องเพลงกลบเกลื่อน Hermit เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ Nine of Pentacles นะเด็กธาตุดิน โอ้ย เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็หินก้อนหินก็มาอีกแล้วนะคะ มาทุกคลิป The Fool นะคะ คนคนนี้รักอิสระมากนะคะ พ่อปลาไหลแม่ปลาไหลนะคะ หกเหรียญเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันชัดเจนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ให้เขามากกว่านะคะเขาไม่เคยให้อะไรคุณเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำแล้วไปดีลกับก้อนหินนะคะ ก็คือ Nine of Pentacles นะคะอายุใกล้เคียงกันแหละ แต่เขาชอบทำตัวเหมือน ชิลโสดหล่อเลือกได้ สวยเลือกได้อะไรประมาณนั้นนะนะน่าหมั่นไส้นะกองนี้มีพลังงานรู้สึกว่าพลังงานน่าหมั่นไส้อะเออนะคะหกเหรียญขึ้นมานี่แหละ มีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกัน ขอ clarify อะไรดี The Fool แล้วกัน เขาอาจจะไปเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะ The Fool ขึ้นมาขนาบข้างกับหกเหรียญน่ะ ไปให้ความสำคัญหรือไปการไปหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ support ใครบางคนได้นะคะ ที่ไม่ใช่คุณ หรือว่าเป็นการที่ไปให้ความสำคัญหรือให้ความรักไปมอบสิ่งอะไรสิ่งของหรือว่ามอบความรักให้กับอีกคนหนึ่งได้ ที่ไม่ใช่คุณนะเขาก็เลยต้องนิ่งใส่คุณไปนะห้าไม้ชัดเจนนะคะ Clarify the Fool ทำไมถึงเขาโสดเหรอทำไมเขาตั้ง status โสด เพราะว่าเขาทะเลาะวิวาทกับคุณไป <laughs> ห้าไม้นะ Clarify the Fool ได้ Five of Wands นะคะงานนี้มันนะคะกองสุดท้ายมันพีคมัน มันที่ไม่ใช่เผือก Two of Cups รักอยู่ แต่ไม่รู้จะทำเช่นไร <laughs> ปิดกั้นคุณไปด้วยบล็อกคุณด้วยนะคะ เออ แปลกเนาะไพ่ย้อนแย้ง รักนะ แต่ก็บล็อกด้วยจ้ะ กลัวคุณจะไปรู้ไปเห็นอะไรหรือเปล่า นะ โอเค จะไปละเอียด clarify ชัดเจนนะคะกองที่ 3 ไปค่ะ คลิปวันนี้ 4 คลิปนะคะ อัดกันจุใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ให้แบบฟรีๆดูกันส่งท้ายยังไม่ถึงสิยังไม่ถึงปีใหม่หรอกนะคะ ส่งท้ายวันลอยกระทงที่กำลังจะใกล้จะมาถึงนี้นะคะ มันไม่รู้จะเกี่ยวกับอะไรหรอกนะคะ โยงใยไปอย่างนั้นแหละนะคะ เออโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เทศกาลลอยกระทงนะคะ เทศกาลประจำปีของประเทศไทยนะคะ ที่จัดขึ้นทุกปีหรือ ก็ขอให้ทุกคน เที่ยวกินดื่มอย่างมีสติเนาะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ ใครอยู่บ้านไม่ได้ไปลอยนะคะ ไม่มีคู่โสดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ มีปัญหาเข้ามาดูคลิปโค้ชเลยนะคะ คุณจะได้ไอเดีย ในบางคลิปว่าโค้ชก็จะสอดแทรกนะคะ สอดแทรกข้อคิดแนวคิดแนวปฏิบัติ ให้คุณไปใช้ชีวิตได้อย่าง happy มากขึ้น ไม่น้อยก็มาก เอ้ย ไม่มากก็น้อย <laughs> นั่นแหละนะ โอเคค่ะ ของฟรีนะคะ ของฟรีช่วยช่วยแชร์ ช่วยช่วยไลค์กันหน่อยนะคะทำให้ดูฟรีๆ แถมคุณยังได้ไอเดีย guideline ให้คุณไปด้วยในการใช้ชีวิตในด้านความรักนะคะ แล้วก็แนวคิดทัศนคติในการมองคนนะคะ ทุกๆอย่างนะคะเกิดขึ้นจากสติปัญญาของคนเรานะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาอยู่แล้ว คุณก็จะใช้ชีวิตดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง ส่วนคนที่ไม่มีสติปัญญาหรือสติปัญญาเบา เขาเรียกว่าเราจะไม่เรียกเขาว่าคนที่ <laughs> เป็น fool นะ the fool fool อะไรนะที่ fool ที่ภาษาอังกฤษว่า fool นะไปแปลเอาเอง เราจะไม่เรียกเขาว่าอย่างนั้น คือเขาอาจจะ ไม่เคยผ่านประสบการณ์มากกว่านะคะ อย่าไปว่าคนเราสามารถมีสติได้ คนเราสามารถฉลาดได้ ทุกคนเป็น magician นะคะ ไม่ใช่เราคนเดียว ไม่ใช่คุณคนเดียวที่มีความคิดมีความสามารถ เพราะฉะนั้น ทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่ง คนมีสตินะคะ ใช้ชีวิตแบบมีสติ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ อยู่บนโลกใบนี้ได้แบบว่า คุ้มค่าที่สุดนะคะ บ๊ายบาย